ดูน้องเข้าหอมนะครับมาจะมาอาการไม่หอนมาเอากล้วยด้วยนะครับมาเอากล้วยเมื่อวานด้วยจะมาเอากล้วยไปให้กาน้อยหรอ,อ๋อมาทำไมนี่เอา้านูไม่ได้<อ>ามาด,ดูอาการไม่วอวนเหรอไม <า S 2> ่ถามถามอาการเยาวร์ ถามยังเยบอลเป็นยังไงบ้างตาโกงมาไม่ทันฮะเยบอนเป็นยังไงบ้างหนูถามยังนี่หายแล้วเขาหอมมองก้วยอะเมื่อคืนเมื่อคืนกล้วยของน้องดาวนะกล้วยของน้องดาวหายแล้วผมจะไปยกกล้องเอ้ยยกกล้องยกกล้วยเน้ำยังยังไม่ได้น้ำเขาสั่งยังเขาสั่งให้ดาวนะเขาไม่ได้สั่งนะเข้าหอมเขาไม่ได้น้ำเลยเข้าหอมจะกล้วยไปให้ใครขนาดนันแขนเปื่อยอีกแล้วยังว่าเลีนน้ำ หนู่าไปเล่นน้าแม่ลูกแขนมันเปื่อยห่วงแต่ยายบ่เบิ่งหัวโตจะคลองนี่เห็นบ่ลนี่ไหมห่วงแต่ยายบ่นี่ดูตัวเองนี่เล่าแล้วนี่เห็นไหมไอ้เขาแคกแล้วซ้อ้อยแล้วซ้อ้อยใส่กล่องมาลูกมานี่มานั่งกับยายเดี๋ยวให้แม่หลานไปนับกล้วยก่อนเดี๋ยวไปหาพี่เฟิร์สได้ค่ะเราจะไปเช็คกล้วยกันเออเขออกมาเป็นพยาบาลให้โอ้คีปุคีปุเอ๋อลันปัดลูกันลูกปันลันปัดเฮ้ยแอวอมันล้ำ เสียงดังปัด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 นี่เชื่อเชื่อชิ้นได้กี่บาทนี่มันทำไมน้อยแท้นี่ใส่บุ้งจะถอดมากนี่มักเอาก็โชกพุงเนาะเขาชอบเนาะโชกพุงนั่นี่ไหมอะไรเจ้ากลัวตัวไหนไปเอาเลยเอเพลงดาวมงคลนี่เพลงโรสายยาบอลเป็นดาวมงคลแล้วนะไหนลองโทรดูดิบอกแม่แหลนโทรดูสิโทรดิแม่โทรดิไหนแม่แหลนโทรดูดิพังพเสียงด้วยเปิดลำโพงด้วยพังเสียงหน่อยนี่พังเสียงหน่อยใครฟังเสียงนะ ให้แม่แหลนไปทําให้หนูเลยรู้ไหมนี่เดี๋ยวแม่แหลนกําลังโทรอยู่เฮ้ยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้องว่ะ้องว่ะลเต้นด้วยลูกเต้นด้วยเต้นเฮ้ยเต้นเลยเต้นหน่อยซ้ายเข้าเต้นเลยลูกมาเต้นมาให้กล้วยนะจิวแล้วตาลองเต้นด้วยกาวด่ ผมชื่อดาวมงคลนราต้องมาฟังดาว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 ที่ผูครับผมผมชื่อดาวมงคลน่ารักแสนสนใครเห็นก็ชื่นใจน่ารักแสนสนใครเห็นต้องชื่นใจโอ้นี่เพลงราหมดแล้วหมดแล้วร้องยี่อยู่ร้องไป็ไหมรองดิลองดิลองดิดาวดาวดิ ลองดีลองดิตลาโทรศัพท์อยู่เียนมันกดมันกดเปิดเครื่องบันทึกแม่กดเซ็นมาก่ะลองเพลงลองจนจบป่ะเธอไปเช็คกล้วยไปเชช็็คคกกลล้้ววยยเเดี๋ยวมันลายดิลายไหมต้องรอมาทุกคนโอเคเดี๋ยว เรามาใหม่ก็ได้ลงมาหาพ่อทำไมลองเพลงให้ฟังก่อนน้ารุกกุ้ยน้ำรุกกุ้ยนรุกกุ้ยโอ้โอ้รุกกลุยุกกุ้ยเมนยามันยาคไมเดีใ่เลยต้องดากินยาหยุดรับวัคซีนหนึ่งอาทิตย์ครับ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video ทินีแล้วอทวทิศหน้า่งจะพิอยู่พอยู่เปว่าะวทิศหน้าจะมาหีบปอาจะมีพายุสองก้อนพายุอะไรก็ไม่รู้ชิงแตกๆจะมาอีกสองก้อนเลยเหรอเนีนตะวันไม่